อืม
เลย
อ่า
อืมก็ว่าน่าจะเป็นฝันดี แล้วมีการทำบุญด้วย
อืม
แล้วก็เห็นนักการเมืองหลาย ๆ ท่านมาตามหาด้วยอย่างนี้ในฝันนะ
อ่า
อืม บอกว่าตามหามานานแล้วเพิ่งเห็น
อืม อืม
อืม ไม่บอกชื่อว่าใคร
อืม
อืมอืม
เพราะคนที่อยู่ในวงการการเมือง
ใช่เขาบอกว่าตามหาปู่มานานแล้วเห็น
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
นะครับ อุ้ย มีคนมาส่งของก่อนเราแล้ว อันนี้เราไม่ต้องส่ง <laughs> เฮ้ยของเขามีของแล้วเราไม่ต้องส่งของเรา
อ่ะมันมีของด้วยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยมีแต่ของแท้เอา
โอ้
นะครับ อันนี้ปู่กำลังแกะของใครไม่รู้
อันนี้ของคุณอังสุมา
นะครับ อุด อุ้ยหนักแต่นู่นไม่ใช่ของอันนี้
อันนี้อะไร
ตกมาทางคุมทรัพย์พญานาคนะ
ของซื้อเมื่อวานมาฝาก
โอ้ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานนี่นะ
อ่าแต่อันนี้ผมว่าเขาประเคนเหล้าขาว
นี่รอป่ะ
อะไรวะ
นครปฐมน่าจะเป็นหมากมั้งนี่
โอ้จะเป็นหมากภูใช่ไหมเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
อ่ะ
น่าจะหมากภู
เอาภูลุ้นก่อน
เดี๋ยวลุ้น
แน่
อ่ะลุ้น
ลุ้นลุ้นของ
มีการลุ้นด้วย
ก่อนกันนะฮะ
ลุ้นของคุมทรัพย์พญานาคก่อนนะครับ
เจ้าของไม่กล้าเกะเลยนะเนี่ย
อ๋อ
กลัวกลัวเขาส่งโควิดมาให้
นี่
กล้าเกะ
นะเดี๋ยวกำลังแกะอยู่นะ
กำลังเกะอยู่ครับคุณผู้ชม
ของของฝากจากช่องคุมทรัพย์พญานาคนะครับ
ดูว่ามีอะไรนะไม่
อืม
มาจากจังหวัดอะไรเนี่ย
อะไรบางคอแหลม
บางหัวแหลม
อืมกทม
อ๋อบางคอแหลมกทม เป็นอะไร
กรุงเทพ
กรุงเทพ
ไม่รู้
นะ
จะคิดพันยังไม่ดูเลยนะครับนี่
นี่แกะไม่เป็นหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห
โอ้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 
ใช้เครื่องรางของขลังหรือเปล่า
โอ้ คืออะไรนะปูนะเว้ยคืออะไรคืออะไร
กระดิ่งนะ
ฮะ
กระดิ่งเหรอโอ้
อ๋อ
กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งนะครับ
นี
กระดิ่งนี่นะ
่กระดิ่ง
ที่ปูต้องการใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เออ พอดีเลยแขวนวิหาร
มากี่อันปู
ปูนับดูสิมากี่อัน
ฮะ โอ้ สวยมาก
อ
อืม
เอ้าทำไมมันหืลุดอย่างเงี้ย
ม
เขายังไม่ นี่ไง
อ๋อหรือคนละข้าง
อืม
อ๋อคนละข้าง
อ๋
ข้างผิด
อ๋อ
อ
อืม นะครับ
โอ
อืม
เป็นกระดิ่งที่
้
เป็นโอ้สง
มีน้ำเต้าด้วย
สงสัยมีอะไรชุดนะปูเนี่ยกี่ชุดเนี่ย
อืม
โอ้พอดีเลยได้แขวนวิหารปู
มีสิบ น่าจะสิบชุดมั้ง
ปูนับดูกี่กล่องไหม
หนึ่ง
แปด แปดกล่อง แปดกล่องไม่ต้องนับแล้วปู่ นับรู้แล้วแปดกล่อง
หืม เก้า
เก้าเหรอ
อืม นี่ไงเก้ากัน
เออเก้า
ไม่ใช่ใส่ซองมาด้วยบอกข้างล่างเนี่ย
ฮะ เอ๊ะ
เหมือนเหมือนกันหมดเหมือนกันปู
เก้ากล่อง
เก้ากล่อง
ไม่
เก้ากล่อง
กาวกล่อง
เหมือนกันหมดสาธุ
นะครับ ก็ สาธุสาธุนะครับอนุโมทนาสาธุกับ
อ่าให้ร่ำร่ำรวยรวยมีเชื่อมีเสียงโด่งดัง อืมทำอะไรก็ให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จ
อืม อ่ะ
อืมพอดีได้แขวนวิหารหลังนี้
นะครับ ได้แขวนวิหารแล้ว ก็ที่นั่นก็มีอยู่บ้างแต่ว่ามันหมดมันไม่พอแล้ว
อืมมันไม่พอว่าจะจะแขวน
อันนี้ก็เอามาแขวนวิหารฝั่งนี้
จะแขวนให้รอบอยู่นี่
อืม ก็อนุโมทนาบุญด้วย อันนี้หมากซึ่งใส่จะเหลืองหมดแล้วมั้ง
ตั้งแต่วันไหนก็ไม่รู้
ไอ้ที่เหลืองนี่พวกกองเหลืองเนี่ยนะ
ใบกระท่อม
รออ๋อ
ช่วงนี้กำลังฮิตใบกระท่อม
อ๋อ
โอ้
โอ้
โอ้ยใบตอง
ใบพลู
มีครูด้วย
ใบพล
รู้
โ
ู
อ๋อ
อ้ สาธุโอ้
อ่า สาธุสาธุ
ของมากของมาก
จะว่าแต่เราใบตองเนาะ
เอาใบตองห่อมันจะอร่อย
ไม่นึกว่าใบกระท่อมไงช่วงนี้ก็กำลังฮิตใบกระท่อม
โอ้ ไม่พูดถึงใบแล้วไป
นึกนึกว่าแอบแอบสั่ง แอบสั่งใบกระท่อม
สั่งมาจากไหนจากภาคใต้ป่ะ
อันนี้ส่งมาจากอ่านครปฐม
อันนี้ตรง อ๋อนครพนม
นคร
โอ้ นครปฐม อ่า
นครปฐม ก็มีทั้งหมากมีทั้งพลู
คุณคุณอะไรเอ่ยคุณ
มีทั้งหมากทั้งพลู
หมดพอดีเลยแอบพลูหมดพอดี
พลูหมด
ก็พอหมดพอดีเลยก็ได้มาแล้วนะครับ อ่ะก็ให้ฉันยังสบายใจ
สวยอืม
ข้าวไม่ต้องกินนะ
อ่าให้ปูตีปูเขียวมาก่อนนะครับ อ่ะก็มาถามแนวทางตัวเลขปูแล้วตอนนี้
ให้เคี่ยวหมากก่อน รอ รอแอดประวัติบอกว่าจะเอาพลูมาให้เนี่ย
เออ
อ๋อ
ก็เอามาให้แล้วไง
ก่อนเที่ยงครับ
เอาก็นี่ก่อนเที่ยงไง
นี่กี่โมงแล้วเนี่ยก่อนบอกก่อนเที่ยง
ออกมาก่อนเที่ยงถึงนี่ตอนบ่าย
ตอนตอนเที่ยงยังอาบบอกอาบน้ำก่อนแป๊บหนึ่งนะ
เอาก็บ้านไกล ต้องเข้าใจบ้างไม่ใช่แถวๆนี้
อืม
สบาย
นี่
อ่ะ
อืม
นะครับ เดี๋ยวก็แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเอ่อรอชมตอนต่อไป นี้ ชื่อของคนที่ฝากกระดิ่งมากับช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ ของพิทิศพันธ์นะครับ ก็เป็นกระดิ่งนะครับเป็นกระดิ่งจำนวนทั้งหมด 9 ชุดนะครับเนี่ยนะครับ ก็อนุโมทนาสาธุกับเขาด้วยนะครับ
อืมสาธุ
สวยมากเลยปู่ปู
สาธุขอให้โด่งให้ดังเหมือนเสียงระฆัง
สวยสวย
ขอให้งดให้งามเหมือนเหมือนระฆังอันนี้นะครับ
อืม
อืมนะครับ
อืม
ใส่วิหาร
อันนี้ยังไม่ได้แขวนเลยยังสวยขนาดนี้
อืมหวังเขาวิหาร
แต่วิหารดังต้องแป้งต้องแป้ง
อืม
นี่เนาะ
โอ้โห ดังเลยปู่
นะนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมาก อันนี้พี่ทิศพันธ์เข้ามาเข้ามาด้วยเขาเตรียมปากกามาด้วยนะปู่
อืม
เตรียมไว้ด้วย
นี่เขาเตรียมปากกาเตรียมกระดาษมาด้วยพี่ทิศพันธ์นะไม่ใช่ผมนะ
เตรียมพร้อมปู่ เอ่อพี่นะครับติดผ่านช่องคุณทรัพย์ไปนั่งปู่
ทิศพันธ์นะ เออที่ช่องคุมทรัพย์เเออ
อ่า คุณพี่เขาก็จะได้
เขาเขารอเขารอเอาเลขไปไปไปเสี่ยง
ไปเสี่ยงว่าส่งของมาถึงปู่แล้ว
เออ รอเอาเลขไป
เลขมงคลวันนี้ จะเป็นตัวไหนครับคุณผู้ชมนะเลขมงคล
มี
ปู่น่าจะมีเลขมงคลมาแล้วนะครับ แต่ว่า อาจจะยังไม่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ผมไม่ใช่จะถึงแล้วเนี่ย
อืมเป็นวันที่ยี่สิบเก้าเหรอ
ถึงยี่สิบเก้า
เก้าอ๋อเอาเลขมงคลก่อนวันนี้
อืม อืม
เอาเลขมงคลก่อน
เลขมงคลเลขยังไง เลขมงคล
เลข
เรื่อง
เลข
มงคล
อะไร
ฮานอย
เลขมงคลนะปู่เอาน้อยไม่เอาเอาเลขมงคล
โอ้ยนี่ไงเลขมงคลสี่ศูนย์
ครับเดี๋ยวเอาเลขมงคลปู่
สี่ศูนย์ยี่สิบสี่ด้วยนะ มียี่สิบสี่ขวด
ปู่
โอ้ยนี่นะครับ
แต่แต่หลักเก้านี่น่าจะมาเลยนะเก้ากล่อง
วันนี้กินกินพลูไปกะว่าน่าจะเมานะ <laughs> กินพลูไปน่าจะเมานะ
ใครเข้ามา
ก็เล่นเอากองสี่สิบใจมา
อ๋อ เอา
ก็เล่นเล่นเอากองสี่สิบใจมา
เออแล้วเอากล่องสื่อสุดมาให้เลยเออ
อ๋อ เล่นใส่กลองสี่สิบบอกอ๋อ
วันนี้เมาเต็มที่ เมาคนเดียวอ่ะให้คิดก่อนให้ใช้สมาธินิดนึง
จะให้เลขอะไรเนาะ
อ่าเลขอะไรเนาะคนฝากกระดิ่ง
อืม
เลขมงคลคนฝากกระดิ่ง
มาเขียน หลังกระดิ่งยังเข้าไป
เก้าครับอืม
ฝากกระดิ่งมา
ฝากมาเก้าด้วยนะ
ความมาเก้าด้วยนะปู่
ฝากมาเก้า
อืม
หลักเก้า
เราพูดก็ชอบเก้าด้วยเนาะ
อ๋อปู่ก็ชอบเก้าด้วย
อืม
อืม
โอ้
ชอบเก้าด้วย ที่ปู่เขียนไว้ไว้นั่นก็น่าจะ
น่าจะเลขตัวนั้นนะ
อืม
น่าจะเลขเลขตัวนั้นเลขอะไรเลขห้า
อืม
ห้าเจ็ดเก้า
แต่ว่ากลัวมัน กลัวมา มาเบิ้ล
รวมมาเบิ้ลอีก
เออ
ปูฟันอีกแล้วบอก
กลัวมาเบิ้ล
อืม
รอบนี้
ปูฟันอีกแล้วบอก
อืมก็สามห้ายังอยู่กลัวมันมาแบบสามสามห้าหรือสามห้าห้าอย่างนี้นะ
อืม
อืม กลัวมันมาอย่างนั้น
อืม
หรือไม่ก็เป็นเลขเขาเรียกอะไรนะเลขหนีบอ่ะสามห้าสามห้าสาม
อืม เล็กเล็ก
ห้าสามห้าอย่างนี้นะ
เล็กเล็กหนีบ
อืมเลขหนีบ
สามห้าสามเก้าเจ็ดเก้าอะไรเงี้ย
อืมกลัวมันมาอย่างนั้น
เก้าห้าเจ็ดเก้าห้าเก้าห้าเก้าอย่างนี้
อืม
อ๋อกลัวมันมาแบบตัวหาม
กลัวมาเลขหาม
หามหามนะครับ
อืม
เอาเขียนอะไรให้ลูกศิษย์เขาก็เอาไปซื้อแหละปู่เอ้ย
อืม
ผิดมาเขาก็โทษแต่ปู่แหละไม่ได้โทษผมใช่ไหน
เออเนาะ อืม
ผิดมาก็ไม่ได้โทษตัวเขาซื้อนะ
อืม
โทษปู่ <laughs> บอกเขาผิด
ไม่บอกก็ได้นะ
ไม่บอกจะได้ลบผิด
อืมไม่บอกผิดไม่ไม่ต้อง
อ่าอย่างงอนอย่างงอน
ไม่บอก
อ่านะครับ เดี๋ยวเขียนให้แน่
เอาอันนี้ให้อันนี้แล้วกันเนาะ
อืม
อืม
เลขมงคลนะคุณ อ่ะเลขมงคลปูก่อนนะครับตอนนี้
อืม
อยู่สามสิบเอ็ด
อืมนี่เลขอะไรนะมันเลขเจ็ด
เลขไทยครับเนี่ย เลขไทยก็คือหมายถึงว่า
ไอ้
เลขรัฐบาล
ถ้าเขียนตัวงี้ พวกเมืองนงเมืองนอกดูไม่รู้เรื่องนะพวกฝรั่งฝรั่งดูไม่รู้เรื่องนะ
ไม่เป็นไร
อืม อืม
อืม
แถมให้อีกตัวหนึ่ง
แถมให้อีกตัวหนึ่ง
แถมให้ตัวหนึ่ง
อืม
พอชอบเก้า จะแถมอะไรเนี่ย
หืม อืม
ฮะรอลุ้นกันว่าจะแถมเลขอะไร
แถมตัวไหนนะครับ บางคนก็จะเอาเลขแถมนี่แหละ
อืม
ฮะ
บางคนก็จะขอเลขซื้อเลขแถมนี่แหละ
อ่าพอเลขนี้ได้ได้กันไปหลายคนแล้วเหลือแต่เลขแถม
เอาเลยให้เลขแถมอ่ะ อืม
อ่ะ
อ่า
อ่ะเอาแค่นี้นะครับโอ้ยนะครับ
อ่า นี่ครับ อ่า
วันนี้นะครับ
ดูแบบชัดๆเลยนะครับคุณผู้ชม
ดูกันไปเลยนะครับ เขียนให้แค่นี้ จะเอาไปเยอะแค่นี้ก็ได้
ก็แค่นี้อืม
ชอบแค่นี้ปูชอบแค่นี้
ไปจะเอาเยอะแค่นี้ก็เอาอีก
อืม
นี่ครับ
มันก็ยังมีเลขอันนั้นน่ะเลขอะไรเลข เลขเสาแท่น
เลข อืม เลขเสาแค่นั้นเป็นเลขชัด
เสาแท่น เสาเสาแท่น
อืม
เสาแท่นเลขอะไรของปู่
เสาเสาแท่นก็
หืม ก็มีสามห้า
อ๋อเลขเสาอ๋อ
สามห้ากับ
อืมเลขเสา
สามห้า
อ่าห้าเจ็ดเก้า
อืม
ห้าเจ็ดเก้าอืม
สามห้ากับห้าเจ็ดเก้านะครับ
แล้วลูกศิษย์ก็คงไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะ
ก็หลายคนก็คงไปซื้อไว้
อืม
เนาะก็แล้วแต่ช่วงเผื่อมันเข้า
ห้าเจ็ดเก้าอ๋อ
แล้วแต่โชค
นู่นเข้านี่
อืม
แล้วแต่ดวงเนาะ
อันนั้นเป็นเป็นตัวเป็นตัวที่ที่ทำแท่น แท่นที่จะวางที่จะวาง
อืมเป็นตัวทำแท่นแต่ว่า
องค์
นี่คือเลขที่กูมาก อืม
ปูชอบมากใช่ไหมเนี่ย
อืม
อืม
อืมดูเขาชอบมากเขาขีดไว้
คิดไว้
อ๋อ
โอ้ชอบมากข้างบนสองอันนี้ก็แถม
ครับผม
อื
อันนั้นแถมนะ
ม
ชอบมากก็เอาไปดูเด้อ
คุณผู้ชมนะครับที่คิดไว้นะปูชอบมาก
ที่ขีดให้ แดงๆอ่ะ
วันนี้วันที่สามเอ็ดเนี่ยมีไหมปู่หรือว่าแค่นี้
ที่ขีดให้ ที่ขีดให้แดง
อืม
มีอีกไหมครับเนี่ยคือ
ๆมีถ้าจะเอาอีก
นี่เราจะเอาอีกจะเอาอีกกี่ตัว
จะไปปล่อยแค่นี้ก่อน
จะเอาอีกกี่ตัว จะเขียนนะ
ไปเขียนให้
เขียนให้จนพอใจจนบอกว่าพอแล้วแหละ
อ่านะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ เลขเลขเนี้ยได้ก็คืนวันที่ทำ
อ๋อ
เออ เออแต่อันนี้
พิธี ขาดไปแล้ว
ฉีกหัวออก
จริงหัวออกอ๋อไม่เป็นไรหรอก
ฉีกหัวออกก็เหลือแต่หนึ่งเจ็ด
เหลือแต่หนึ่งเจ็ด
อืม เพราะว่าฉีกหัวนี่ออกเพราะว่าเอาไปเขียน
สามห้า
เอาไป
ไอเอาไปเขียน
เขียน
ไว้ข้างบนที่นอนไง
ที่เรา
แล้วมันฝัน
อืม มันฝัน
อ่า
อืมฝันว่าอ่ามีมีการทำบุญอยู่ที่นี่ใหญ่เยอะ
อ๋อ
ครับ
คนเยอะมาก มีการเลี้ยงเพลพระมีอะไรด้วยวันนั้น คนมาเยอะแยะเลย
อืม อ่า
อืม ไม่รู้มาจากที่ไหนทั่วสารทิศเลย มาเยอะแยะมากเลย
อ่า
อืมก็ว่าน่าจะเป็นฝันดี
อ่า
อืม แล้วมีการทำบุญด้วย
อืม
แล้วก็เห็นนักการเมืองหลาย ๆ ท่านมาตามหาด้วยอย่างนี้ในฝันนะ
อ่า
อื
อืม
ม
บอกว่าตามหามานานแล้วเพิ่ง
ครับ
อืม
เห็น
อืม
อืม ไม่บอกชื่อว่าใคร
อืม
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 ก็คนที่อยู่ในวงการการเมือง
ใช่เขาบอกว่าตามหาปู่มานานแล้ว เห็นแต่คนพูดว่า อ่า พูดถึงตลอดอย่างนี้เขาก็เลยมาเจอตัวจริง
ครับ ครับ
อแล้วก็วันนั้นมีการทำบุญใหญ่ มีคนมีพระมีอะไรเยอะแยะเลย มีการเลี้ยงอาหาร
อ่า อ่า
อืม มีทั้งช้างก็มา
อ่า
อืม ช้างมาแล้วปู่ก็ได้พูดกับช้างด้วยวันนั้น หรือจะมีคนเอาช้างมาให้หรือเปล่า
อ๋อ
อืม ช้างก็เลขนี้แหละนี่นี่นี่
อันนี้ก็เลขช้างใช่ไหมครับผม
เลขนี้เลขช้างเหรอ
อืม
อ่าอันนี้เลขช้าง
อ๋อ ก็เลยตีเป็นนี่นะ
เลขช้างอะสามห้า
อืม
สามห้า
สาม
ตำไรกับใบ
กำไรใบ
เออ
อ๋อ อืม
ช้างห้า
ช้างห้ากำไรใบ
อืม
อืม ช้างห้าตำไรใบ
อืม
อ๋องงนะปู
ช้างนะ
ช้างห้ากำไรใบยังไง
นะ ภาษาเขมรเขาเรียกตำไรตำไรแปลว่าใบ
ตำ ตำไร ตำไร ใบ
ใบเอา
อืม
เออ คือสาม
ปรำมาจากไหนปู่สามห้าแล้วมาจากไหนห้า
หืม ห้าก็ปูจับไง
อ๋อ
อืม
เอานึกว่าจับเป็นเจ็ด
จับเจ็ดเลย
ก็มือก็ห้าไง
อ๋อมือห้า
อืม
ไม่ก็
ปูจับสองมือเลย
อยากได้เลขเยอะไง ก็พูดได้เยอะๆ
ปูจะจับสองมือมือเดียว
อืม ก็จับช้างไง
อ๋อ
เรามือเราจับช้างกอดช้าง
เออ
ครับ
อืม
อืม มือเราจับมือ
เออ
อ๋อจับสองมือเคลื่อนแล้วบาด
มือก็ห้า ช้างก็สาม
ห้าเนาะ
อืม
นะ นะครับ แล้วแต่ไปตีแต่ว่าปูตีให้แบบนี้
ตีให้แบบนี้
ก็ใครจะไปตีอย่างอื่นก็ตีไป
อืม ช้างก็เลขสามไงตำไร
ครับ
กำไร
ก็ตามเขมรก็ว่าตำไรก็ใบ
อืม
ใบอืม
ใบใบ
อืม
ถ้าเป็นกระใบก็ใบเหมือนกันนะปูเนาะ
แต่ว่าช้างเป็นช้างตัวผู้ มันก็ตีออกได้ช้างตัวผู้ตำไร
อืม
อืม
ใบ
กำไรใบ
ปรอปรำ
อื
ปรับ
เพราะปรำ
ม
อืม
อ๋อตัวผู้ห้า
อ๋อ ตัวผู้กับห้าอ๋อ
อืม
ปรำ
ตำไรใบปรปรับ
ตำไรชโมลนะ
ใบใบกำไรชะโมลเป็นเป็น
ชโมลก็ตาม
อืม
ห้าง
ตามแม่ยืนก็เฮาปลอหน่อยตำไรชโมลก็
อืม
อืม
อ่ะนะครับ
ไม่ใช่โปรใบ
กระทาสามหา อืม
ยา
ก็เลยท่าสามห้า
อืม
สามห้าไม่ใช่โปรใบสไลบวนวะปุ๊
สามห้า
อยากล่าง
สไลก็สไลตั้งห้างให้หนอ
สไลอ๋อ
อ่ะ นะครับ ก็ขอบคุณปู่มากครับ
เพราะใบกระบะนี่ไว้ตำไรก็คือจากคลายทาโมโบเบิ้ล
โอ้ใครโมเบิร์ต
อืม
คลายโมห้าห้าหนึ่งสามสามคลายโมเป็นไง
เนาะ
ครับ
อืมกลัวมาห้าห้ากับสามสาม
อืม
อืม
อ่ะ ก็ขอบคุณปู่นะครับ
ก็เลยเอารวยรวยรวยแล้วก็รวยอีกมีเงินมีทองไหลมาเทมา
อืม
อืมสำเร็จสำเร็จสำเร็จ
สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ ปังปังรวยรวยๆ
ปังปังรวยรวยถูกหวยสามตัวบนสองตัวล่าง สาธุ
ว่า
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ